ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาวคาบา Infinite Combo ทุกคนนะผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงตัวของดัน Frozen Canyon นะครับเป็นดัน DX น้ำแข็งอันใหม่นะครับซึ่งเพิ่งจะเข้ามาเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังขั้นต่ำในการใช้จะเป็นเท่าไหร่กันนะครับแต่ว่าเอาพูดตรงๆครับดันของ Frozen Canyon เนี่ยใช้พลังไม่ต่างจากตัวของ เฟรมเนสมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีพลังที่ลงเฟรมเนสไหวจะค่อนข้างที่จะลงตัวของ น้ำแข็งไหวแล้วนะครับซึ่งผมจะถอดของให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าเราจะถอดของอะไรบ้างนะครับเราก็จะถอดเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะถอดประมาณนี้ทุกคนนี่คือของที่ผมจะเอาไปลงเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลง ได้หรือเปล่านะครับพลังตอนนี้นะครับเดี๋ยวออกไปยืนหน้าเมืองก่อน นะครับทุกคน เราจะมีพลังอยู่ที่ 740,000 จริงๆมันลดได้อีกนะครับผมถอดได้หมด 695,000นะครับถอดของสองข้างแม่งเลย680,000นะครับ 688,000นะครับ วิธีการบอทแน่นอนครับเราจะยกตัวของ SM ไว้ หลบไว้Vampire Movement นะครับสิ่งที่เราจะบอดกันอีกนะครับผมก็จะเป็นตัวของ สเกลนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ตัวของ ทหาร Frost Blade ทหารตัวของ Frost Shield 1ตัวนะครับนี่คือสิ่งที่จะบอดนะครับผมจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวของน้ำแข็ง 190 นะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะครับ พลังเนี่ยมันใช้พอๆกันเลยกับตัวของลาวา มันก็ผ่านได้ละ นะครับ ซึ่งคุณเล่นประมาณนี้แหละนะครับทุกคน stack เนี่ยนะครับใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เพราะนั้นผมถึงได้บอกว่าทำให้ attack rate อยู่ที่ 10,000 นะครับทำตัวของค่าหลบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 สามารถลงดัน ultimate ช่วงต้นเกมได้หมดเลยนะครับนี่คือ stat พื้นฐานไม่ว่าคุณจะเล่นอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าคุณทำสองค่านี้ได้นะครับตีไม่มิดแล้ว ตีไม่บล็อกแล้วนะครับ monster นะครับไม่สามารถเอาคุณตายได้ไวขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณมีดูดเลือดสักหน่อยยืนได้แน่นอน ที่เหลืออัด damage ได้เลยนะครับ นี่ก็คือตัวของสรุปเอาไว้เนาะ ของใส่พวกนี้ผมคงไม่ต้องเปิดให้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าคุณสามารถไปดูที่อัปเดตของใส่ได้ในช่อง X Combo นะเพราะว่าผมอัปเดตเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว ใครมีคำถามอะไรนะครับสำหรับ ตัวของ Deck Dungeon น้ำแข็งนะครับคอมเมนต์ลงมาได้เลยครับ ถามว่าแอดแนะนำฟาร์มไหมตอนนี้ยังก่อนนะทุกคนแต่รอบฟรีเนี่ยไปเก็บให้หมด นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ทั้ง 4 ดันมันเข้ามาครบเนี่ยนะครับแน่นอนแหละ มันอาจจะมี Impact ในเรื่องของ Epic Booster ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่ลงไหวอย่าลืมไปลงกันแล้วกันนะครับโอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครจะได้แอปบอทดีๆนะครับผมฝาก UgPhone ของเราด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน